ผู้ชมวันนี้ผม ก็อยู่กับผมที่โคชนะครับ วันนี้ผมมาเล่นมายคราฟเอาชีวิตรอดนะครับ จะลดเสียงนะครับ เพื่อให้เสียงมัน ไม่ดังมากครับ ไปเลยนะ ผมจะไปขุดไม้ก่อนครับ นี่ครับ ขุดอ้อก่อนนะ แล้วมีต้นทองด้วยครับ ขุดไม้ก่อนนะครับ นี่ครับขุดไม้ไว้เยอะเลยนะครับ ไม้นี่เราต้องใช้เยอะเหมือนกันนะครับ ครับกดไปเยอะเลยนะ ฆ่าแกะก่อนนะครับ ผมก็ได้ตัดไปแล้ว เมื่อกี้ผม ไปกินน้ำมา ฆ่าหมูก่อนนะ หมู ผมจะไป ที่ที่ผม ปลูก ฟักทองก่อนนะครับ ผมได้ เห็นฟักทองแล้วครับ ผมก็จะปลูกอ้อยนะครับ ครับ ปลูกไว้อย่างนี้เลย ปลูกนี่ ปลูกนี่ แล้วก็ปลูกนี่ก็เลย นี่ครับ กดไปกัน วินา ได้ข้ามมาผมจะรีบมา ถึงบางคนอาจจะว่าคืนแรกจะไม่นอนครับแต่ผมนอนนะครับ ผมจะไม่เสียครับคืนแรกครับ ครับตอนนี้ยึดเปรียบเลยครับยึดเปรียบ ครับที่นอนก่อนครับ นี่ครับ นอนไปเลยครับ นี่ครับภาษาเลยครับ ยาก นะครับ นี่ครับได้เข้ามาแล้วครับ ปลูกข้าวก่อนนะ นี่ครับ เนี่ย ไปเลย ค่อยแก่ก่อนนะ ว่าจะเลี้ยงดีก็ไม่รู้นะ หรือว่าข้าวแก่หมดนะ มันไม่มีข้าวให้แก ไม่รู้จะเลี้ยงมันยังไงครับ ข้าวเลย ผมก็ได้ไปอัปเดตมาครับใหม่แล้ว เป็นเวอร์ชัน 1.1 1.1.1.1 นะครับ ผมก็เล่นไปได้สักพักแล้วครับ ผมก็จะมาขุดเหมือง ลงใต้นี้เลยครับ นี่ครับ ขุดเยอะๆเลยนะ ขุดเยอะๆเลยนะ เนี่ยขุดเยอะๆเลยนะครับ เนี่ย ผมจะขึ้นไปเลยครับ ครับ ที่เผาก่อนนะครับ เดี๋ยว ให้มาเลยครับ มันจะ ทำสัก3 อันนะ เนี่ย ทำดาบก่อนนะ เนี่ย ไม่เป็นเกมมาเลยอ่ะ ขอไปด้วยครับ ที่มันเป็นแบบนี้ครับ โทรศัพท์ผมมันก็ ชอบเป็นแบบนี้ครับ งั้นผมก็ไม่รู้อ่ะ ว่าทำไมมันกดย่อไม่ได้ครับได้เลยครับ เนี่ย เผาไปเลยครับ เนี่ยเผาเนื้อไปเลยครับ ท่านผู้ชมเคยเป็นแบบผมไหมนะ ที่เล่นมาเขาแบบเอาชีวิตรอดแล้วครับ มันนอนไม่ได้อะ มันไม่ใช่นอนไม่ได้หรอกนะครับ มันไม่ขำอะ ท่านผู้ชมเคยเป็น เหมือนผมไหมครับ เนี่ย ก็ปลูกเสร็จเลยครับ ข้าววัวด้วยครับ ต่อไปชาร์จ น่าจะเป็นหมูดี แต่เสียอย่างเดียว ผมไม่มีทอนดาบ ผมเลยไม่อยาก ลงไปอ่ะ ก็ได้แต่ขุดหิน ก็ได้ ผมเจออะไรอ่ะ นี่ครับ ผมก็ได้เจอทะเลทรายแล้วครับ คลิปหน้าผมจะพาสำรวจทะเลทรายนะครับ ผมว่ากับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับ ฝากอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ครบ100ไลค์ด้วยนะครับ